สวัสดีครับวันนี้เรามาถึงบ้านไผ่ต้นแล้วครับ อ่าทีนี้เราจะไปบ้าน เอกสังกับบ้านนาโดครับกระโดนครับ บ้านกระโดนครับผมตอนนี้เข้าไปสู่บ้านกระโดนแล้วครับ แล้วแต่เลย ฮะ แนว เป็นภาพวิดีโอธรรมดา ใช่ถ่ายวิว ใช่ จะไปตัดต่อภาพอีกที นี่ครับ อยู่ทิวทัศน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห เราจะพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับตอนนี้พักสักครู่นะครับสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ นี่ครับตัวปวดทั้งหลาย นี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับหลังปีใหม่นะครับ นี่ครับ นะ
กระเป๋าจะตก
อ้าว ใส่ดีๆ อ๋อ
มามา
ฮะ
มันเอียงนิดนึง โอเค let's go
ครับสวัสดีครับ นี่ก็ทุ่งนานะครับ เดือนหน้าก็จะหว่านข้าวกันแล้ว แต่ตอนนี้ยังนะครับ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นพวกตัวปวดนะครับ
หน้าบ้านอะไร
ฮะ
หน้าหมู่บ้านอะไร
น่าจะเป็นหมู่บ้านเกษตร ใช่ ใช่ใช่ นี่ครับตัวกวน เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี สวัสดีครับที่เราเข้ามาที่หมู่บ้านสวนน้อยในป่าใหญ่ครับผม อี พีนี้คือสวนน้อยในป่าใหญ่นะครับ เฮ้ยอันนี้ทางไปหนองตาเฮงเตอ
ทำไมตรงไป ลงไปพ่อทางนี้
ตอนนี้เรามาเที่ยวป่ากันนะครับ
มาแกตะวินตะวิน ตะวินตะวินวันชมดวิน ใช่
แค่นี้ก่อนนะครับ
ได้ข่าวว่า
พบกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยรถระวังล้ม เชี่ย โฟสั่นหมดเลย ฮะ
เราอยู่ในป่าแล้วเลย
นี่เรามาเที่ยวป่านะครับที่สวนน้อยในป่าใหญ่ครับ มาอยู่ในป่าเฉยเลยครับ ไอ้เอ้ย เฮลซีโบเจกำลังปรับ
มึงจะเป็นกับป่า
อะไร
ในบ้านคนอยู่
ใช่
อยากไป
น่าจะใช่แถวนี้มั้ง นี่ครับ บ้านสวนน้อยในป่าใหญ่ตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ปีแรก วันปีครั้งแรกในปีใหม่ครับ
การเข้าป่า
เป็นการเข้าป่านะครับ
ลุยงานจานดาวเทียม
ที่ จานดาวเทียมนะครับ
ป่าเลย ของจริงวะพี่
เนี่ยป่าจริงๆเลยนะครับดูเอาเถอะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
เออ
บ้านหลังเมื่อกี้หรือเปล่าวะ
ใช่ไหม
ในบ้านคนไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่เจอบ้านคนเลย ยับเลย
ฮะ นี่ไงบ้านคนนี่บ้านคน
แล้วบ้านคนมันเป็นทางจริง
เออ เป็นการท่องเที่ยวป่าครับผม
ไปลองถามบ้านเมื่อกี้ดู คนที่ออกไปไกล ถามบ้านเมื่อกี้เลย
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยาวเลย ไอ้สวรรค์น้อย สวรรค์หรือนรกวะเนี่ย
ใช่วะ สงสัยจะเป็นนรกซะบ้างเนี่ย
บ้านสวรรค์น้อย บ้านสวรรค์น้อยไปทางไหน
กูกูบอกกูบอกว่า เข้าป่าอันนี้แหละว่ามันจะมีลาดยางก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวลองตรงไปตรงไปก่อนไหม
อันนี้ครับเรามาอยู่ในป่านะครับ
นี่ขับรถไปพี่แล้ว รอสาย
เรียกกับตกข้างข้างสายเดียวเนี่ย
กับตกข้างสายแล้วรอสาย
มันไม่มีทางที่ดีกว่านี้เลยอะไรวะ ขากลับ ขากลับไม่เลยผมไม่กลับทางนี้ได้ไหมเชื่อ
ฮะ
ขากลับ ขากลับขอไม่กลับทางนี้ได้ไหม
รู้แต่กลับกลับทางนี้ไหน
เออเจอทางแล้วนี่ โอ้ยาวเลย
ลาดยางไรนี่ทางคอนกรีต อ่า พักสักครู่ก่อนนะครับ
คุ้ม มันเป็นคุ้มเลย
ใช่เป็นคุ้ม เริ่มมา เริ่มเห็นหมู่บ้านแล้วนะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ อ้าว นี่ครับเราออกจากหมู่บ้าน สวนน้อยในป่าใหญ่แล้วครับ สวัสดีครับ พบกับโดบเจค Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราออกจาก บ้านสวรรค์น้อยในป่าใหญ่แล้วนะครับ เราจะมุ่งหน้ากลับบ้านเมืองไทยอีกทีนะครับ ตอนนี้ตรงนี้จะเป็นป่าถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ตอนที่ขามานี่ก็เป็นป่าอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับตัวแสบทั้งสามคน นี่ครับสระน้ำ
น้ำต้องมีเสร็จแล้วนี่
ใช่ไม้เยอะอยู่
ใช่ รู้แล้ว
น้ำเหมือนทะเลเลย
ใช่ พอแล้ว เดี๋ยวมีเวลาก่อน
โดตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงนี้เลย
หาย
ฮะ
พาเบียร์เข้ารถนี้
โจดโจดจะโถยจะจบเจโอ้
มาของแท้เลยว่ะ
ป่าของแท้เลยเลย ฮะ
หน้าหน้ามาว่ะ หน้ามาว่ะ เอาน้ำเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาเลย
บ้านหายเลย
เข้าร้านค้าก็ได้
บ้านหาย
ฮะ บ้านหายเหรอนู่นอยู่ข้างหน้านู่น ครับ เป็นป่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอ้ เยอะครับคุณตอบ นี่ครับวัดครับ สำนักสงฆ์ ในป่าครับ
เลยโคตรดี
ฮะ
เที่ยวเลยว่ะ
ใช่
งานโคตรเลย
นี่อาสระน้ำนะครับ
ไอ้ปุ้น โคตรใหญ่เลย
มาโดดน้ำก่อน
ปุ้น ปลาโคตรใหญ่เลย
จะบ้าเลย
ตัวอะไรวะเนี่ยไอโดนี่ชอบมา
โด
น่าจะชะโด
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
โด ช่อนฟองเล็กจะโดฟองใหญ่ช่อน
ต้องมีเบ็ดแล้วนี่
ฮะ
ต้องมีเบ็ดมาแล้ว
เอาไปโดนบ้าน
ใช่
ร้านน้ำมันด้วย
ฮะ
ร้านน้ำมัน
ไป
ร้านน้ำมัน
ไปเติมปั๊มไผ่น้อยไหม
ไผ่น้อยเหรอ
ใช่ ปั๊มใหญ่ดีกว่า
น้ำมันไม่ถึงเลยเฮ้ย
นี่ไงน้ำ น้ำมันขวด เก้าห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก้าห้า ไปเติมปั๊มผม
ปั๊มเติมปั๊ม
เก้าห้าจะตัดพัน กูใส่ได้เก้าห้า เก้าหนึ่งสี่
อีกความเอา
ฮะ
ไผ่น้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ
ไผ่น้อยเหรอ นี่ครับ ต้นไม้นะครับอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับดูสิครับใหญ่ใหญ่จริง
ที่สวายโซเรามาสวายโซแล้ว นี่เป็นสวายโซ
อ๋อเหรอ ในตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแล้วครับอันนี้หมู่บ้านอะไรเนี่ย หมู่บ้านตอนนี้หมู่แปดครับ
เราทำการเดินแล้ว แต่เมื่อกี้พวกปลาเลยมันตีไป
ฮะ ทางนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะโผล่หมู่บ้านอะไรเนี่ย อ้าวยังไม่ตายเลยพูดงานศพเบียดซะแล้วนี่ยังจะตายผม
ตามเขาก็แล้วไปโน่นไปทางไหน มาทางเดิมไหม ไฟลวกไฟลวก ไฟลวก
ขอให้
ไฟลวก
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
บ้านไฟลวกตราบัตร เรามาถึงทางแล้ว เราไปเติมที่ปั๊ม ไม่กินเยอะจ้ะ
พบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับสำหรับโต๊ะเจ๊ก Channel ตอนนี้ พักสักครู่นะครับ